สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำรายการที่ชื่อว่า คุณแม่ชวนชิมนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ โอเค ความอร่อยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ คุณแม่แพนกล้องหลายรอบแล้ว โอเค เป็นกะเพราไก่นะคะ ร้านคุณลุงเหมือนเดิมเนาะวันนี้คุณแม่ตอนแรกว่าจะสั่งอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าว่าเราก็ไม่ได้กินกะเพราไก่ไข่ดาวมาหลายปีแล้วนะคะ แม่ไม่ได้กินไก่เลยนะกะเพราไก่เนี่ย ที่เป็นเมนูกะเพราไก่นะคะ ไม่ได้กินเลยนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาชิมให้ให้ดูนะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอกลับมุมมองก่อนอุ้ยกะเพราน่ากินมากเลยนะคะเนี่ยดูสิไก่จุกๆเหมือนเคยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเผ็ดจะไม่รู้ว่าจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะเด็กๆแม่ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะ วันนี้จะเผ็ดมากไหมโอเค แล้วคุณลุงก็อะไรเนี่ย ไข่เจียวนะคะ แล้วก็เขาจะใส่เครื่องให้ด้วยนะ ไข่เจียวสิบบาท แต่ว่าใส่เครื่องผักอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะเลิศมากเลยนะคะ แม่ชอบมากเลย เป็นร้านเดียวที่แม่ รู้สึกว่ามีเจ้านี้แหละที่ใส่ผักให้เราด้วย โอเค เดี๋ยวเราไป ชิมกันเลยนะคะ น้ำลายแม่แตกแล้วเนาะโอ้ยไม่ไหวแล้วอร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย แต่แอบเผ็ดเหมือนเดิมนะคะ แอบเผ็ดที่แปลว่าเผ็ดมากนะคะ เนี่ยเขาให้เป็นเนื้อมาล้วนๆเลยนะคะเด็กๆลุงเขาจะแบบว่า ไม่ค่อยเอาหนังมาให้นะคะ คือมันดีตรงนี้แหละ แม่อยากกินแบบไก่ที่มันไม่ติดไม่ติดมันจนเกินไปนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาลองไข่เจียวกันบ้างดีกว่าเนาะนี่นะคะ โอ้ยไข่เจียวดูสิโอ้ยไม่ขัดตัดไข่เจียวไม่ขาดนะคะแป๊บนึงโอ้ยดูซิเด็กๆโอ้ยข้าวก็ได้เลย <laughs> โอเค เอาข้าวกลับคืนมาก่อนนะคะ นี่น่าทานมากเลยคุณลุงจะใส่เป็นเอ่ออะไรนะ หัวหอมนะคะ หัวหอมสีขาวนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศให้นิดหน่อยนะคะ แม่ชอบมากเลย ก็เริ่มเผ็ดแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองชิมไปกับกะเพราพร้อมกันไปเลยนะคะ โอเคเราตักน้องไก่ก่อนเนาะ นี่เลย เอาพริกด้วย เหมือนเดิมนะคะ คุณลุงใช้พริกเหมือนเดิมเลย ก็คือพริกหยวกหรือเปล่า เผ็ดมาก แต่แม่สู้ได้นะคะ กินเผ็ดบ้างก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเลือดสูบฉีดนะคะเด็กๆ มันก็มีประโยชน์อยู่แต่ว่าเราก็ไม่ควรทานเผ็ดมากนะคะ ไปกันเลย อืม เนี่ยกะเพราอ่ะมันควรจะต้องกินกับไข่เนาะ คือมันดีมากอ่ะเด็กๆ กะเพราอ่ะมันควรต้องมันควรต้องกินกับเอ่อกับกับไข่นะคะ จะเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาวหรือไข่ต้มก็ได้นะ มันจะดีมากเลยนะคะ โอ้ย ฉ่ำๆเลยปะ ปกติแม่สั่งกะเพราเนื้อเนี่ยแม่จะแบบ ไม่ค่อยสั่งไข่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกะเพราไก่เนี่ยคือต้องสั่งไข่เลย เฮ้ย ฉ่ำๆปะ น้ำคุณลุงก็ให้เยอะเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยคุณลุงก็ให้น้ำเยอะเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวราดกับข้าวไปอีกนะคะ เนี่ย น้ำมันไหลนองเข้าข้าวไปแล้วเนาะ เพราะแม่เทในจานเดียวกันนะคะ โอ้ยดู เฮ้ย อร่อยมากแล้วก็ให้เยอะมากเลยนะคะ ดูสิ อันนี้คือเนื้อล้วนๆเลยนะคะเด็กๆดู เห็นไหมคะเนื้อล้วนๆเลย หกสิบบาทนี่คุ้มมาก ถ้าเราผัดกินเองเนี่ยไม่ได้นะคะ ราคาเนี้ย อย่างน้อยอ่ะต้องร้อยหนึ่งอ่ะ แม่บอกเลย โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ไข่อร่อยมาก ทั้งหมดแล้วค่าตัวน้องหกสิบบาท ก็คือกะเพราไก่ห้าสิบ ไข่สิบบาทนะคะ มันก็เลยแบบว่าเออ คุ้มค่ามากแม่พูดผิดนะคะ ราคา ไม่ใช่ราคาเนื้อนะคะ อันนี้เป็นราคาไก่นะคะ ถ้าเป็นหมูไก่เนี่ยห้าสิบบาทเนาะ แต่ถ้าเพิ่มไข่เจียวหรือไข่ดาวเนี่ย ก็เพิ่มอีกสิบบาทนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะไปสตรีมนะ โอเค รักเด็กๆทุกคนนะคะ ถ้ามีเออเมนูไหนที่อยากให้แม่ลองนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เออ